กัญชาดีจริงหรือไม่จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโลกยากให้เป็นเรื่องง่าย เราช่วงนี้เราจะเห็นพวกแบบกัญชากันเยอะเต็มไปหมด บางคนก็ให้เป็นในรูปแบบของน้ำมันกัญชา บางคนก็บอกกินตัวนั้นสิ กินตัวนี้สิ มันดีนะ อย่างงู้นอย่างนี้ ถามว่าทำไมทุกคนถึงให้กินกันหรือว่าให้เสพกันนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถามว่าเมื่อก่อนนะคะ เขาก็มีการใช้ไอ้พวกกัญชากันเนี่ยค่ะ ในการทางการแพทย์อยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะแบบเหมือนกับลดหรือว่าลดอาการคลื่นไส้หรืออาการปวดของคนที่แบบป่วยหนักๆเป็นมะเร็งหรืออะไรแบบนี้ที่ต้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ แต่ถามว่าการเอาออกมาใช้โดยที่แบบไม่มีการควบคุมอะค่ะ อันเนี้ยถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทย แต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันจะมี2สายพันธุ์เนาะ แต่ว่ามันเป็นตระกูลเดียวกัน เขาเรียกว่าตระกูลเหมือนตระกูลกัญชาค่ะ ซึ่งจริงๆมันจะมีสารที่ชื่อเป็นพืชที่ชื่อว่ากัญชง กับพืชที่ชื่อว่ากัญชาแบบนี้ค่ะ แล้วจริงๆอ่ะกัญชาเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาใช้ในทางการแพทย์แล้วมันต้องควบคุม เพราะว่ามันมีสารที่มันมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทเราแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเหมือนกับมันก็จะมีผลข้างเคียงอะไรเยอะแยะมากมาย ซึ่งถ้าเราใช้ไปอะค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เป็นผลดีกับร่างกายในระยะยาว แต่ว่าในส่วนของกัญชงเนี่ยจริงๆอะค่ะ มันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระได้ มันจะมีส่วนในช่วยของการลดภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยเรื่องของการต้านการอักเสบแบบนี้ค่ะ แต่จริงๆแล้วอะถามว่า ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ด้วยความที่กัญชงกับกัญชา มันเป็นพืชแบบใกล้ๆกันมากๆเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือมันเกิดการผสมพันธุ์กัน แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่า เฮ้ย สารตัวนี้ดี สารตัวนี้ก็ดี จะเอาสารที่ดีของแต่ละอันเนี่ยมาประกอบกัน แล้วก็เลยเกิดการผสมพันธุ์กันจนมั่วเป็นหลากหลายสายพันธุ์ขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนกับเป็นลูกผสมระหว่างกัญชงกัญชาเต็มไปหมดในตลาดเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะค่ะ ไม่มีความรู้จริงๆอะค่ะ แนะนำว่าจริงๆเราไปใช้สารต้านอนุมูลอิสระ เราไปใช้สารต้านภูมิเราไปใช้สารที่มันมีภูมิคุ้มกันกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือสารที่มันแบบช่วยเรื่องการอักเสบอะค่ะ ตัวอื่นก็ได้ มันยังไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกัญชาหรือกัญชงก็ได้ เพราะฉะนั้นคือบางทีมันมีความเสี่ยงมากกว่า และยิ่งความไม่รู้อะค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราอะค่ะ อาจจะพลาดโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นไปได้อะค่ะ แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอ ปรึกษาเภสัชกร ปรึกษาก่อนที่จะใช้ มีความรู้ก่อนที่จะใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องกัญชงกัญชาหรือเรื่องตัวไหนที่เราแบบเอ้ยไม่แน่ใจเลยอะว่าตกลงตัวนี้กินได้ไหมคะคุณจ๋าตัวนี้กินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถส่งกันเข้ามาถามได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ